สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้นะคะมาดามครอบครัวนะคะ ข้าวผัดนะคะ เมนูข้าวผัดนะคะ วันนี้ ผัดข้าวให้คุณป๋านะคะ เมนูข้าวผัดนะคะ พี่น้องเอ้ย แครอทนะคะ แครอทพี่น้อง อันนี้ก็เห็ดนะคะ อันนี้ก็เห็ด เห็ดผักกันตะเลนนะคะ เมนู เมนูเห็ดผักกันตะเลนได้อพี่น้องเด้อ เมนูเห็ดผักกันตะเลนพี่น้อง กุนหลดนะคะ อันนี้กุนหลดพี่น้อง แครอทนะคะ ผัดแครอทพี่น้อง ผัดแครอทกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็บวชมะอื้อได้พี่น้อง บวชฟักทองนะคะ อันนี้บวชฟักทองอ่อนนะคะพี่น้อง ฟักทองอ่อนนะคะ มันเป็นยังไงดีเนาะ ฟักทองอ่อนนะคะ พี่น้อง บวชบักอื้อ บวชบักอื้ออ่อนพี่น้อง ตามกระแซบอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แซบอยู่เด้อพี่น้องเด้อ วันนี้เมนูหลายอย่างนะคะ คุณป๋าหิวข้าวนะคะ ยังม้วนเห็ดกระเพราคุณป๋าเด้อพี่น้องเอ้ยเห็ดกระเพราป๋าก่อน กับข้าวนะคะพี่น้องกับข้าวหลายอย่าง ผัดเข่าพี่น้องทอดไข่ ข้าวผัดสูตรมะลิจันทร์นะคะ สูตรมาดามเองนะคะ ข้าวผัดอินเตอร์ได้พี่น้องเด้อ สูตรอินเตอร์นะคะ ข้าวผัดข้าวผัดพี่น้อง เมนูมื้อนี้ทำกับข้าวให้คุณป๋าเด้อพี่น้อง เดี๋ยวซิมมันกันนะพี่น้อง บวนหมักอื้อหมักอื้อ แซ่บแซ่บพี่น้องบวนหมักอื้อ อืม หวานมันหวานมันพี่น้อง หวานมัน มันมันพี่น้อง สูตรมาดามเองนะพี่น้องข้าวผัดก็ได้ ไข่พี่น้องมาเบิ่งทอดไข่ ข้าวผัดให้คุณป๋าพี่น้องเออ ผัดข้าวให้คุณป๋าทานนะคะ ไข่พี่น้อง วันเป๊ะ เป๊ะ เป๊ะเป๊ะเป๊ะ น้องเอ้ยเบิ่งติล่ะ แล้วก็ แล้วก็เมนูน่าทานไหมคะเคลียร์เขาก่อนพี่น้อง เขาไม่ใช่กันก่อน มีเขานิดเดียวพี่น้อง เอ้ย น้องเอ้ย พี่น้อง ข้าวผัดพี่น้อง ข้าวผัดสูตรมาดามเองนะคะ ผัดให้คุณป๋านะคะพี่น้องผัดคุณป๋าเด้อพี่น้อง สูตรมาดามเองเด้อพี่น้องเด้อ น่าทานไหมคะ น่าทานไหมคะ พี่น้องเอ้ยข้าวผัดประเทศนอร์เวย์เด้อพี่น้องข้าวผัดอินเตอร์นะคะอินเตอร์เด้อพี่น้องเด้อ ใส่กุนรสใส่แครอทด้วยนะคะ ตีตีมันแตกพี่น้องตีเขามันแตกเด้อพี่น้อง ผัดเขามันแตกนะคะ มันแห้งๆเด้อพี่น้อง ใส่น้ำตาลก่อนนะคะ ใส่น้ำตาลนิดนึงปรุงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สูตรข่อยเองเด้อพี่น้อง สูตรมาดามอินเตอร์นะคะ แซ่บ พี่น้องเอ้ยข่อยเฮ็ดหยังก็แซ่บแซ่บ ฝีมืออีหลีพี่น้อง ฝีมือฝีมือพี่น้อง ก็อยากหมู่เจ้าปรุงก็มาดามสิปรุงค่ะก๋วยเตี๋ยวนะคะใส่ทุกอย่างนะพี่น้อง ใส่ทุกอย่างนะพี่น้อง ปรุงสิคือก๋วยเตี๋ยวเลย ใส่หอดขึ้นฉ่ายนะคะ แล้วก็รสดีขาดไม่ได้นะคะ รสดีนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วฝาเขียวด้วยพี่น้องเด้อขาดไม่ได้นะคะ เหยาะนิดนึงนะคะอย่าเหยาะเด้ออย่าอย่าใส่หลายเด้อพี่น้องใส่นิดเดียวมันสิขิวมันสิเหม็นขิวนะคะ แล้วก็ น้ำมันหอยน้ำมันหอยใส่นิดนึงนะคะ พี่น้องเห็ดแซ่บแซ่บอร่อย อร่อยมากนะคะ แซ่บ อืมฝีมือพี่น้องอย่าว่าข่อยเด้อพี่น้องฝีมือข่อยฝีมือข่อยข่อยเป็นคนเฮ็ดข้าวฝีมือสุดสุดยอดนะคะ น่าทานไหมคะ น่าทานไหมคะ อันก็เห็ดพี่น้อง เห็ดพี่น้อง น้องเอ้ยเบิ่ง เห็ดทักกันตะเลียนขอพัดสูตรอเมริกานะคะ ขอพัดสูตรประเทศนอร์เวย์เด้อพี่น้อง ขอพัดอินเตอร์นะคะ ขอพัดอินเตอร์พี่น้องผู้ใด ก็อยากซิมก็มาซิมเด้อพี่น้องฝีมือเด็ก ใส่แครอทพี่น้อง ใส่แครอทใส่เห็ด คันตะเลียนนะคะ แล้วก็ไข่ตีไข่ใส่พี่น้อง ตีไข่ไข่ใส่ ใส่เสมอนะคะ ทอดไข่มันสุกก่อนพี่น้อง ทอดไข่กับแครอท ตีไข่ ตีไข่ทอดใส่แครอทก่อนพี่น้อง แล้วก็ใส่ ฮอทดอกพร้อมพี่น้อง ใส่ฮอทดอกพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ตีใส่ ปรุงไข่มันสุกแล้วพี่น้องทอดใส่ทอดทอดมันไข่สุกแล้วก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มาผัดทอดเรียบร้อยแล้วก็มาทอดเห็ดมันสุกก่อน แล้วก็ มาทอด แครอท มันสุกก่อนพี่น้องแครอทมันสุกก่อนแล้วมาทอดเอ่อฮอทดอกใส่นะพี่น้องมันสุกเรียบร้อยแล้วค่อยมาเฮ็ดใส่กัน ค่อยมาผัดใส่กันพี่น้อง นี่แหละ ข้าวผัดนะคะ ข้าวผัดสูตรมาดามเองพี่น้องเฮ็ดแล้วก็ผัดมันแห้งนะพี่น้อง ผัดมันแห้งแล้วมันสิแซ่บมันเองนะคะ ต้องทำผัดให้มันแห้งๆมันค่อยสิเป็นตาท่านพี่น้องเฮ็ดแฉะๆบ่ได้พี่น้องรสชาติมันบ่เข้าท่าเราต้องเฮ็ด รสชาติมันได้ มาดามอยู่ภัตตาคารมาก่อนนะพี่น้องเด้อ สูตรมาดามเองนะคะ ภัตตาคารมาก่อนนะคะ ครับ แซ่บแซ่บนี่จ้ะ วิตามินหลายหลายหยดวิตามินไว้อยู่นี่พี่น้อง ร่วมหยด ร่วมหยดวิตามินนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ น้องเฮ็ดหยังก็เป็นเบิดทุกอย่างข่อยว่าแต่ขอให้เรื่องอาหารเนี่ยพี่น้องกับข้าวกับปลาเรื่องอาหารเนี่ยพี่น้องฝีมือนะคะกระทะเหล็กนะคะอืม แซ่บเวอร์พี่น้อง ข่อยขายอาหารมาก่อนข่อยเปิดร้านมาก่อนพี่น้อง ข่อยรู้จักสูตรอาหารทุกชนิดพี่น้องเอ้ย สูตรที่เป็นอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้อง ข่อยนี่ เซียนอีหลี ไม่ได้เห็นหน้าเร็วพาคิดถึง มึงนะคะ ดูนะคะ น่าทานฝีมือไหมคะ ฝีมือว่าพี่น้องแซ่บพอแซ่บแน่ ร้อนๆนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ฝีมือข่อย พี่น้องหนึ่งหุงข้าวก่อน หุงบ่ต้องมันแฉะไปนะพี่น้องหุงข้าวพอมันพอประมาณผัดนะพี่น้องบ่ต้องให้มันแฉะนะคะ สอง มาทอด แครอทใส่พี่น้องหั่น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 สับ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 บางๆนะคะ แล้วเราสิใส่หยังก็ได้ใส่แห้วก็ได้พี่น้องใส่ข้าวโพดก็ได้ใส่แห้วก็ได้ใส่แครอทก็ได้พี่น้องแล้วก็มาทอดไข่ ปรุงไข่ใส่ซีอิ๊วขาวซื่อๆใส่น้ำปลาใส่ชูรสนิดนึง ใส่น้ำตาลพี่น้องมาทอดไข่เฮ็ดบางๆไว้ แล้วมาสับไข่สับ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  แล้วมาเฮ็ดแครอทมันสุกก่อนพี่น้องอืม แครอทมันสุกก่อนพี่น้อง เพราะมันแค่แครอททอดผัดแครอทมันสุกก่อนพี่น้อง แล้วเราก็เลยมาทอดไข่ทอดไข่สุกแล้วถิ่มไว้เด้อพี่น้อง ถิ่มไว้แล้วก็แล้วข้าว ปรุงเรียบร้อยเบิดทุกอย่างพี่น้อง ปรุงเบิดทุกอย่างแล้วเราเลยเอาข้าวมาวาง เอาข้าวมาใส่กระทะมาผัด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 ใส่กันปรุงคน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 ไฟอ่อนนะคะ ให้ไฟอ่อนพี่น้อง ไฟอ่อนเด้อพี่น้องเด้อไฟอ่อนแล้วมาค่อยผัดผัดผัดเฮ็ดให้ข้าวแบบค่อยๆผัดค่อยๆผัดคนๆคนๆพี่น้องบ่ต้องใส่น้ำมันหลายเด้อพี่น้องมันสิเยิ้มนะคะ บ่ต้องใส่น้ำมันหลายมันสิเยิ้มพี่น้องค่อยๆผัดใส่หน่อยๆค่อยๆคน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 ผัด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 พี่น้อง แล้วก็มาเฮ็ดใส่กันเบิดทุกอย่าง ข้าวผัดสิเป็นแบบรสแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บหยังติ พอมัน มัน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 ข้าวผัดแบบแห้งๆพี่น้องบ่ต้องเฮ็ดแบบแฉะ ทุกอย่างสุกเบิด สุกเบิดนะคะ แซ่บแซ่บเบิดนะคะ อินเตอร์พี่น้อง ข่อยเฮ็ดกับข้าวแบบ ฝีมือฝีมือพี่น้อง เห็ดหอม ไข่ห้าฟองนะคะ แล้วก็ ข้าวชามหนึ่งนะคะ แล้วก็ แครอทสองหัวนะคะ แล้วก็ ฮอทดอกสองสองท่อนนะคะ ไข่ห้าฟอง ข้าวจานหนึ่ง แล้วก็สเมอร์ช้อนหนึ่งนะคะสองช้อนนะคะสองช้อนอย่ามันเกินถ้ามันหลายมันบ่แซ่บพี่น้อง สูตรนี้นะคะแล้วก็มาผัดเห็ดต้มเห็ดหอมมันสุกก่อนพี่น้อง ต้มเห็ดหอมสุกแล้ว เห็ดมันปูนะคะเห็ดคันตาเลนนะคะ ต้มมันสุกแล้วเรามาบีบน้ำออกบีบน้ำออกแล้วเรามาเฮ็ดใส่สเมอร์จักสองช้อนพี่น้อง ทอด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 จนจนมันแห้งนะคะพี่น้องจนมันแห้ง บีบน้ำปั้นน้ำออก ปั้นน้ำออกแล้วมาทอดมาผัดนะพี่น้องผัดจนมันแห้งนะคะ อืมแซ่บนะคะฝีมือจริงๆ ให้คุณป๋านะคะเนี่ย พร้อมเสิร์ฟนะคะ วิตามินหลายพี่น้อง สูตรรวมวิตามินนะคะ วิตามินหลาย น่าทานน่าทานไหมคะ สูตรวิตามินนะคะ พี่น้อง น่าทานนะคะบอกไปก่อน ฝีมือนะคะฝีมือนะคะ เขย่าเขย่าเขย่าก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ น้ำช็อตมะเขือเทศนะคะเขย่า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 ก่อนนะคะเขย่าเขย่าเขย่า <laughs> เลิฟ จานโปรดนะคะ พร้อมเสิร์ฟ อร่อยเบอร์ แอนแอนแอนพร้อมเสิร์ฟนะคะ อ่ะเอาไปเสิร์ฟคุณป๋านะคะ เสิร์ฟคุณป๋านะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ bye bye น่าทานไหมคะ แซ่บเบอร์ แม่ครัวก็แซ่บเวอร์นะคะ ฝันดีนะคะไทยแลนด์ bye bye ขอบคุณสำหรับ ติดตามวันนี้นะคะ แม่ครัวเข้ามาชมได้นะคะในช่อง YouTube นะคะแม่ครัวแซ่บเวอร์ bye bye ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ รักนะ นอนนี่ยังเอ่ย